สวัสดีครับ ร้านก่อนนะครับ อ่า กระเป๋าสะพายข้างนะครับ มาใหม่นะครับ
คือไขมันในเลือดเนี่ยที่เรารู้จักกันก็มีอยู่สองตัวนะคะ ตัวที่หนึ่งก็คือไตรกลีเซอไรด์ซึ่งไตรกลีเซอไรด์ส่วนใหญ่
มีสามสีนะ
ของพวกแป้งเบเกอรี่ตัวที่สองคือคอเลสเตอรอลจะได้จากไขมันสัตว์เช่นของทอดไก่ทอดปีกไก่ทอดอาหารเหล่านี้แหละที่เป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้เกิดไขมันในเส้นเลือดไขมันในเส้นเลือดมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆมันก็จะเป็นท่อของหลอดเลือดหลอดเลือดเราก็เปรียบง่ายๆเหมือนท่อน้ำเมื่อมีไขมันในเลือดเข้ามามากขึ้นก็หมายความว่าหลอดเลือดเริ่มบวมขึ้น
มีดำ ดำล้วนนะครับ แล้วก็ดำดำดำซิป ดำซิปเขียวนะครับ สายก็จะเป็นเขียวนะครับ อันนี้ดำก็เป็นขาวดำอันนี้สีชมพูนะครับ
เลือดจึงต้องให้ออกซิเจนไปเลี้ยงส่วน
สายจะเป็นสีสี สีน้ำตาลทองทองสีอิฐนะครับ
เมื่อเลือดไม่สามารถออกได้ดีการหัวใจเอออร์ต้ามันไม่โตแอร์ยังไม่มีปุ๊บเลือดก็จะที่สำคัญหัวใจ
อ่า
สิ่งที่ขาดอาหารและออกซิเจนไม่ได้เลย
ข้างหลังเรียบๆนะครับข้างหลังไม่มีอะไรนะครับ
เส้นเลือด เริ่มตีบตันหัวใจก็ทำงานหนักปัญหาโรคหัวใจก็ตามมาส่วนที่สองสมอง
สายนะครับตรง
นี่สำคัญเลยสมอง
ตรงสะพายไหล่จะเป็นตัวนี้นะครับ
เมื่อเส้นเลือดตรงนี้สมองตีบตันก็มีปัญหาเส้นเลือดในสมองตีบตันและแตกจะเห็นว่าไขมันในเส้นเลือด
ตัวปรับสายจะเป็น
มีผลต่อ
แบบนี้นะครับ
แค่ส่วนเดียวอยากให้ทุกคนรู้ว่าอาการของโรคเนี่ย
ก็คืออันนี้ กดลงไปแล้วก็ปรับได้
อาการที่สังเกตได้ง่ายอันแรกคืออ่อนเพลียนอกจากนั้นมีอาการแน่นหน้าอกอาการชาตามปลายมือปลายเท้าหูและเนื้อ
นะครับ มีสองช่องนะครับ ผ้าปกตินะ ผ้าแคนวาสปกตินะครับ
เนี่ยแนะนำว่า
มีโลโก้ตรงนี้นะครับ โลโก้ Converse นะครับ
เช่นของทอดของมันๆส่วนที่สองคือเรื่องของการออกกำลังกายการออกกำลังกายเป็นการเผาผลาญไขมันถ้าเราทานเข้าไปปุ๊บเรามีการออกกำลังกายไขมันก็ถูกเผาผลาญมันก็จะ
ช่องแรกนะครับ ช่องแรกเรียบๆนะครับ
ไปในหลอดเลือดแต่ถ้าเราคิดว่าไอ้เจ้าสองสิ่งที่กล่าวมาควบคุมอาหารและออกกำลังกายเนี่ยบางครั้งเรารู้สึกว่ามันก็น่าจะ
ช่องสอง
นิดนึง
ช่องสองก็เรียบๆเหมือนกันนะครับ
สามารถช่วย
ไม่มีอะไรนะครับข้างในไม่มีซิปเพิ่มนะครับ
ไขมันในหลอดเลือด ตัวที่ที่เรารู้จักกันดีก็คือสารสกัดจากน้ำมันรำข้าวสามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลได้เพิ่ม
สองช่อง
เอช ดี แอล ซึ่งก็คือไขมันดีแล้วก็ลด แอล ดี แอล ซึ่งเป็นไขมันร้ายตัวที่สองที่เรารู้จักกันก็คือสารสกัดจากกระเทียม
เหมือนกันนะครับ สีดำเขียว
พบว่ากระเทียมเนี่ยช่วยลดไม่ให้เลือด
มันจะเป็นดำเขียวเลยนะ
เมื่อเลือด
เขียวสะท้อน คือตรงนี้เขียวสะท้อนแสงเลยอะครับ
ตัวที่สามนะคะก็คือสารสกัดจากพริกไทยดำสามารถช่วย
แสงแสงไฟมันสว่างไปนะครับต้องขอโทษทีนะครับ
สารพิษทำให้เส้นเลือดเนี่ยสะอาดขึ้นค่ะตัวที่สี่ก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นผู้มีงานวิจัยพบว่าตัวน้ำมันมะพร้าวเนี่ย
ขนาดกำลังดีนะครับ
เพิ่มเอช ดี แอล
อ่า เดี๋ยวผมบอกขนาดก่อน
แล้วก็ลด แอล ดี แอล ซึ่งเป็นไขมันตัวไม่ดี
กว้างนะครับ
ก็คือ H oil หรือน้ำมันปลา
กว้าง สิบ นิ้วนะครับ
ไตรกลีเซอไรด์ในเลือดขณะที่ ดี เอช เอ
อ่าสูง
สมอง
เจ็ด นิ้วนะครับ
ไฟ
สูง เจ็ด นิ้ว
ช่วยลดคอเลสเตอรอลและลดไตรกลีเซอไรด์ได้ด้วยตัวที่เจ็ดก็คือสารสกัดจากถั่วดาวอินคามีงานวิจัย
กว้างสิบ นะครับ สูงเจ็ดนะครับ
ช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ลดการเกาะตัว
อันนี้คือเป็นแบนเลยนะครับ
ก็คือน้ำมัน
ใส่ของกระจุกกระจิกได้นิดๆหน่อยๆนะครับ
ไขมันดี
ไอโฟน สิบ
ลด แอล ดี แอล หรือไขมันเลวนอกจากนั้นยังช่วยลดคอเลสเตอรอลลด ไตรกลีเซอไรด์ลดระดับไขมันในเลือดทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น
ผลิตรอบเดียวนะครับ ผลิตรอบเดียว
งาดำสามารถช่วย
ราคา
ข้อแล้วก็ลดการ
ราคา ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ขมิ้นชันมีสารสำคัญก็คือเคอร์คูมินช่วยเสริมสร้างอนุมูลอิสระ
ห้าร้อยเก้าสิบบาท อ่ามีสามสีนะผลิตรอบเดียวนะ
สารสกัดต่างๆเหล่านี้นะคะ
มีสีดำล้วนนะครับ
ลด
สีชมพูนะครับ
ล้างสารพิษต่างๆในหลอดเลือดอันนี้แหละ
สีดำเขียวนะครับ
ที่ต้นเหตุ
อาจจะเป็นอย่างนี้เลยดำเขียว
เมื่อระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้น
เขียวเขียวนี้เลยครับเขียวสว่างเลยนะครับ
การทำงานต่างๆในร่างกายก็จะดีขึ้น
นะครับ ผลิตรอบเดียวนะ ร้านกรนะครับ สวัสดีครับ